สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่แมนนะฮะเจ้าของรถ บี เอ็ม นะฮะ เอฟ ยี่สิบ นะครับ วันนี้นำรถเข้ามาติดตั้งกับทาง Mirage เรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยนะฮะกับทางพี่แมนว่า ประวัติ เป็นยังไงเคยนำรถเข้ามาติดตั้งหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่แมนกันดีกว่านะครับ ก็ถามพี่แมนก่อนนะครับ คือก่อนหน้านี้พี่แมนรู้จัก Mirage ได้ยังไงทางช่องทางไหนเอ่ย
อ๋อ
อ่า
ปกติแล้วเห็นใน Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์แต่ส่วนมากจะไปงาน
อ่าฮะ
แบบที่มีงานโชว์รถยนต์มอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยจะเห็นมิลานแล้วก็เข้าไปดู
มอเตอร์โชว์ อ่าฮะ ครับ
ครับแล้วก็
อ่าฮะก็เลยติดกดไลค์ใน Facebook ไว้
ใช่
นะฮะ ก็เลยดูว่าอ๋อมีรถรุ่นที่เราใช้อยู่สามารถติดตั้งระบบ
แล้วก็เข้ามา คือจริงๆแล้วมันเป็นรถแบบอ่าค่อนข้างมีราคาก็ไม่อยากให้ร้านทั่วไปแบบ
อ่าฮะ
เราไม่ค่อยไว้ใจ
ครับผม แล้วก็บวกกับดูผ่านหน้าเพจมาว่าอ๋อมีรถมาทำเยอะ
ใช่ใช่ใช่ดูลูกค้าเขาความน่าเชื่อถือเขาเยอะกว่า
อ่าฮะอ๋อ ครับผม แล้วก่อนหน้าที่นำคันนี้มาติด เคยนำรถเข้ามาติดตั้งกับทาง Mirage ยังครับ
อ๋อเคยครับมี
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ดีจี
อ่าฮะ
ที
อ๋อเคยนำรถเข้ามาแล้วเป็น บี เอ็ม เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ คันนี้ติดตั้งอะไรบ้างพี่
ตัวนั้นก็ติดอ่าเชงลำโพงฟอนต์หน้าหลัง
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนจอทัชสกรีน
แล้วก็ดิจิตอลทีวี อ่าฮะ เป็น Android เหมือนกัน
อ่าเป็นเป็น Android
อ่าฮะ แต่ว่ารู้สึกตัวนี้จะใหม่กว่า ใช่ไหมนี่ดูดูแล้วเวอร์ชันจะใหม่กว่า
ตัวนี้ตัวนี้ใหม่กว่าใช่ใช่ ก็ยังงงอยู่ว่ามันเวอร์ชัน
<laughs> เดี๋ยวต้องสอนการใช้งานใหม่นะครับ แล้วหลังจากติดตั้งคันแรกไปเป็นยังไงบ้างเรื่องเสียง
โอเคครับใช้ได้
ดีดีกว่าเดิมอ่าแล้วคันแรกที่ไม่มาติดมีแผนที่หรือยังจอจอเดิมรถ
ดีดี แผนที่
อ่าที่มากับจอเดิมของตัวโรงงานมีไหมเอ่ยหรือว่าอ๋อมีอยู่แล้ว
มี อ๋อมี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 
แต่ว่าคันนี้ไม่มีแผนที่มา
อันนี้ไม่มีแผนที่ไม่มีจอ อ่าภาพพวกวิดีโออะไรเงี้ยไม่เห็น
อ่าฮะ เล่นอะไรไม่ได้
แล้วก็ อะไรอะพวก เกียร์เอ่อเวลาถอยหลังอะไรเงี้ย
ครับ
มันไม่มีกล้อง
อ๋ออันนี้ก็คือเพิ่มกล้องถอยเข้าไปในระบบด้วย
โชว์ซึ่งเวลา ใช่ซึ่งคนเคยขับรถมีกล้องแล้วพอมันไม่มีกล้องมัน
อ่าฮะ
มันไม่ชินค่อนข้างแบบ
<laughs> บวกกับลำโพงที่เปลี่ยนเข้าไปเสียงเป็นไงบ้างเสียง
อันไหนครับอันนี้
คันคันทั้งสองคันเลยก่อนหน้านี้เพราะว่าคันนี้รู้สึกว่าพี่จะติดเหมือนกับคันแรกที่พี่เคยติดไปเลยก็คือเป็น Ground Zero ทั้งเซตเลยนะครับ
อันนี้ มัน ใช่ใช่ใช่ เสร็จ ก็คือ มันความแตกต่างมันเยอะแล้วเสียงมันใสมันเบส
อ่าฮะ เบสมันดีมันลึกกว่าอ่าฮะครับผม
มันลึกจะ คือเราเห็นอยู่แล้วว่าตัวเราเคยติดตัวนู้นมามันดีอ่ะโอเค
ก็คือเอาเหมือนคันแรกเลยวันนี้มาระบุมาก็คือเอาเอาเหมือนคันแรกที่พี่เคยทำเลย
เซตเดิม ใช่
อ่าฮะครับผมก็เนี่ยครับก็คือ สิ่งที่พี่แมนบอกเรามาก็คือพี่แมนเคยเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็เคยนำรถมาติดตั้งแล้วก็ได้คุณภาพเสียงนะครับบวกกับจอที่เป็นระบบ Android และเคยใช้งานแล้วมันโอเคนะครับก็เลยนำรถกลับเข้ามาใช้บริการอีกนะก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากติดตั้งระบบแบบพี่แมนนะครับภายในรถ บี เอ็ม ของท่านก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio ศรีนครินทร์ครับ